ยังไม่มีใครส่งมาอืม ใช่ตัดต่อจนคนเข้าใจผิด มันตลกอ่ะ แล้วคือคนเชื่ออย่างเงี้ย ยิ่งตลกกว่าอ่ะฟังนะคลิปที่เขาตัดต่อเขาตัดต่อกันยังไง อ้าวดูเนื้อหาไม่ได้นะกัน มันขึ้นว่าดูเนื้อหาไม่ได้ เนี่ยมันรันไปคลิปอื่นแทนอ่ะ เหมือนวิดีโอโดนลบ เปิดดูได้เหรอนักการเปิดดูได้เหรอ เหมือนมันลบไปแล้วอ่ะ อ๋อสื่อออนไลน์มีเดียจริงๆสื่อออนไลน์มีเดียเนี่ยน่าจะโดนฟ้องนะ ไม่ใช่อาจารย์ควรโดนฟ้องนะเพราะมันอ่ะจงใจตัดเอาสถาบันกษัตริย์ดึงมาเกี่ยวข้อง จริงๆเพจเนี่ยควรโดนนะ คนที่ไซเบอร์เนี่ยควรไปตรวจสอบไม่ใช่อาจารย์นะควรจะเป็นสื่อออนไลน์มีเดียมากกว่าเพราะจงใจในการตัดคลิปเพื่อใส่ร้ายป้ายสีดึงกษัตริย์ดึงสถาบันเบื้องสูงลงมาเกี่ยวข้อง เขามีเจตนาในการใส่ร้ายป้ายสีมีเจตนาในการดึงกษัตริย์ลงมาเพื่อใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นจริงๆอันเนี้ย ใครก็ได้เนี่ยสามารถร้องเรียนได้เลยนะไม่จำเป็นต้องเป็นอาจารย์ก็ได้ เพราะเขาเนี่ยดึงมาเกี่ยวข้องมีเจตจำนงในการใส่ร้ายป้ายสีพระมหากษัตริย์โดยตรงเลยนะ โดยการเอาอาจารย์เนี่ยไปเป็นตัวกลางเพื่อให้เกิดความเสื่อมเสีย จริงๆตำรวจไซเบอร์ควรตรวจสอบคนนี้นะ สื่อออนไลน์มีเดียควรตรวจสอบเพจนี้ด้วยนะฝากตำรวจออนไลน์หน่อยก่อนตรวจสอบอาจารย์อ่ะตรวจสอบคนตัดคลิปนิดนึงเพราะคนตัดคลิปมีเจตนาประทุษร้ายต่อสถาบันโดยตรง ควรนะ ตำรวจไซเบอร์ใครก็ได้ไปร้องเรียนแทนหน่อยนะ เพราะว่าใครก็ได้เรื่องนี้ใครไปร้องเรียนก็ได้เพราะเห็นมันมีอยู่คนหนึ่งไปร้องเรียนเรื่องนี้ จนตำรวจพูดว่าเดี๋ยวขอสั่งการลงไปดูก่อน ดังนั้นพวกเราควรไปตรวจสอบว่าเพจเนี่ยมีเจตจำนานเจตจำนงในการจาบจ้วงหยิบฉวยสถาบันเบื้องสูงเนี่ยมาใส่ร้ายป้ายสีบุคคลอื่นหรือเปล่า อันนี้ต้องดูนะสื่อมีเดียเนี่ยแฉอาจารย์เยอะมาก ใครว่าง ช่วยทำหน่อยอืมช่วยทำหน่อย ช่วยทำหน่อยช่วยทำหน่อยจัดการให้หน่อย ทีนี้ดูคลิปเต็มนิดนึงว่าคลิปเต็มเนี่ยอาจารย์พูดว่ายังไง
ทุกวันนี้กูสอนได้แล้วใช่ไหมเพราะกูสอนในบ้านกูสำเร็จแล้วนะ อ่า อีนางรำที่เคยไลฟ์สดมันด่ากูในหลักเกณฑ์หลักการเดี๋ยวมันโดนคนอื่นด่าเพราะอะไรเพราะเวลามันด่ากูมันไม่มีเหตุผล กูมีเหตุผลใครฟังก็รู้ได้ว่าใครมีเหตุผลมากกว่ากันคนฟังเขามีปัญญา คนฟังมันฟังออกพอเวลาคนฟังกูกับฟัง ยากที่จะด่ากู
อ่ะ
เพราะกูมีหลัก แบ็คแบ็คกูดี กูพูดเสมอว่าแบ็คกูดีใครก็เอากูไม่ได้เส้นกูดีกูมีเส้นใหญ่ ใครจะมาจัดการกูนะมึงไม่ต้องมาหรอกทำอะไรกูไม่ได้หรอก ยาก ยากมาก เส้นกูใหญ่ อ่าใครเขาทำอันตรายกูไม่ได้ มึงรู้ไหมเส้นกูคือใครแบ็คกูคือใครพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเนี่ยอยู่เบื้องหลังกูนะ คำสอนทุกคำสอนที่กูสอนพวกมึงเนี่ยเอามาจากพระพุทธเจ้านี่แบ็คกูใครก็ทำกูไม่ได้ใครก็เอากูไม่ลง แบ็คกูใหญ่ ใหญ่ยิ่งกว่านายพลกูจะบอกให้ เออใหญ่กว่านายกรัฐมนตรี ใหญ่กว่ากษัตริย์ใหญ่กว่าเทวดา เออใหญ่กว่าทั้งหมดกูแบ็คดีกูบอกแล้วใครก็ทำอันตรายกูไม่ได้
นี่คือคลิปเต็ม พระพุทธเจ้า พระองค์ทรงเป็นผู้อยู่เหนือโลก ใหญ่กว่าแดนทั้งหลายในโลกธาตุนี้ไม่มีใครอยู่เหนือกว่าพระองค์ พระองค์เป็นครูแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ไม่มีใครเหนือกว่าพระองค์เหนือกว่ากษัตริย์เหนือกว่าเจ้าจักรพรรดิ เหนือกว่าหมด กูไม่ได้มีเจตจำนงในการปรามาสแต่กูกำลังยกพระพุทธเจ้าขึ้นเหนือกว่าทุกสิ่งตามหลักคำสอนของพระองค์ที่พระองค์ทรงบรรลือสีหนาท แล้วคนก็จงใจไปตัดสุดท้ายลบคลิปหนี เปิดไม่ได้แล้วคลิปที่มันตัดอ่ะมันลบไปแล้วนี่คลิปกูเองกูพูดคลิปเต็ม ฝากดูหน่อยนะตำรวจที่จะตรวจสอบกูอ่ะฝากดูอันนี้ให้หน่อย เพราะคนที่ตัดคลิปมีเจตจำนงในการดึงสถาบันเบื้องสูงมาเกี่ยวข้อง เพราะตัดใส่ร้ายป้ายสีโดยการดึงสถาบันมาใส่ร้ายป้ายสี ไม่เอาคลิปเต็มไปตัดไม่ตัดให้ถูกต้องให้เนื้อหามีเหตุปัจจัยในความผิดพลาด จนคนเนี่ยเกิดความเข้าใจผิดมีเจตจำนงชัดเจนในการปั่นกระแส เพื่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันในสังคม ยัดเยียดข้อหาหนักข้อหาสูง นี่ ไปตรวจสอบให้หน่อยนะเพจสื่อออนไลน์ มีเดีย อาจารย์ต้องซอฟลงหน่อยนะครับไม่จำเป็นอย่าไปเอ่ยถึงสิ่งที่มันล่อแหลมนะคะด้วยความเป็นห่วงอยากให้อาจารย์สอนธรรมะอย่างเดียวพอไม่ต้องไปสนใจอย่างอื่นรอบข้างแล้วถ้ากูไม่สนใจแต่มีคนมาสนใจจะให้กูทำยังไงนั่งเงียบนั่งเงียบมันก็บอกว่าทำไมกูไม่เปิดเผยทำไมกูไม่ชี้แจง พอเวลากูชี้แจงก็หาว่ากูโวยวายเสียงดังแล้วมึงจะให้กูทำยังไง หน้าที่กูคือชี้แจงเปิดเผยตามหลักสัจจะความจริง กูไม่ได้สอนให้คนทะเลาะกันแต่คนมามาทะเลาะกับกูเอง กูก็พูดตามเหตุตามปัจจัยถ้าไม่มีใครมาทะเลาะกับกูอ่ะกูไปทะเลาะกับใครกูถามแค่เนี้ยกูไม่ได้ทะเลาะกับใครเลยแต่แต่ละคนนะวิ่งเข้ามาทะเลาะกับกูเอง กูนั่งพูดของกูเฉยๆกูนั่งพูดของกูดีๆกูสอนคนตามเหตุตามปัจจัย รับไม่ได้ก็แค่เดินหนีแต่มันเดินไหมล่ะมันไม่เดินไงมันเข้ามาด่ากูไง มันไปพูดของมันเองก็ได้อะไรที่สอนผิดสอนถูกต่างคนต่างสอนไปสิกูสอนแบบนี้มันก็ไปสอนอย่างอื่นสิ กูสอนแบบหนึ่งมันก็ไปสอนแบบหนึ่งมันไม่เห็นด้วยกูก็เอาสิ่งที่กูพูดไปแก้ไขสิแต่นี่มันเดินมาด่ากูมันเดินมาใส่ร้ายป้ายสีกูมึงใช่กูนั่งเงียบๆเหรอ เขาด่าก็ให้กูเงียบอย่างนี้เหรอแล้วใครจะรู้ความจริงล่ะ ใส่ร้ายป้ายสีให้กูนั่งเงียบเหรอพระพุทธเจ้าไม่เคยนั่งเงียบนะ พระองค์ทรงชี้แจงเปิดเผยทุกอย่างทุกประการในครั้งที่พระองค์โดนใส่ร้ายป้ายสีจากผู้หญิง จากสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเอาผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยมาบอกว่าพระพุทธเจ้าเสพเมถุนกับหญิงคนนี้แล้วผู้หญิงคนนี้โดนฆ่าตายเลย ไปเป็นศพนอนอยู่นู่นไม่มีใครเปิดเผยความจริงเลย กว่าจะค้นสืบสืบกันไปสืบกันมาพวกกษัตริย์เนี่ยมาช่วยสืบหาความจริงให้พระพุทธเจ้าจนเปิดเผยออกมาได้ว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ไปเสพเมถุนแล้วไปหาต้นตอจนเจอว่าผู้หญิงคนเนี้ยถูกล่อถูกถูกอะไรนะเอามาเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการใส่ร้ายป้ายสีพระพุทธเจ้า หาตัวสืบค้นจนเจอจนเปิดเผยความจริงใช้เวลาอยู่ตั้งนาน นั่นก็ต้องชี้แจงตามความเป็นจริงไม่ใช่นั่งเงียบ แล้วพระพุทธเจ้าก็บอกเสมอว่าต้องเปิดเผยความจริงถ้าไม่เปิดเผยความจริงเรียกโมฆะบุรุษ เมื่อเขาถามเธอเขาพยายามบอกแจ้งแก่เธอเธอจงเปิดเผยความจริงนั้นให้แจ้งกระจ่าง <coughs> ไปเอามาจากไหนโดนใส่ร้ายป้ายสีและให้เงียบ มีหน้าที่ในการชี้แจงแต่ไม่ต้องเข้าไปบริโภคร่วมกับเขา ไม่ต้องไปด่าทอต่อว่าไม่ต้องไปใส่ร้ายป้ายสีไม่ต้องไปโกรธไปเกลียดไปอาฆาตพยาบาทหน้าที่เราคือชี้แจงความจริง ทำให้ความจริงนั้นถูกเปิดเผยออกมานี่จึงเป็นหลักคำสอนพระพุทธเจ้า ถ้าเงียบไว้แล้วความจริงมันจะเปิดเผยออกมายังไงล่ะแต่เราเปิดเผยในฐานะที่สามารถเปิดเผยได้ สิ่งที่เป็นประโยชน์เปิดเผยไปสิ่งที่ไม่เห็นว่าเป็นประโยชน์ไม่จำเป็นต้องเปิดเผยก็ได้